สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สวัสดีทุกๆทุกคนนะคะมื้อนี้กินข้าวกับคุณยายนะคะเฮ็ดสลัดกันนะคะสอง สองยายว่าซั่นว่า คนใส่กับเจ้านายนะคะ พี่น้องอยากกินหยังก็ได้กินนะคะเฮ็ดสลัดมื้อนี้เฮ็ดสลัดเอ่อมื้อนี้กินพิซซ่านะสลัดพิซซ่าแล้วก็อัน เผ็ดอันปลาชั่วโมงนะจ๊ะพี่น้องค่ะ กับข้าวแซ่บๆมื้อนี้นะคะ กินกัน คุยกันไปย่องแย่งย่องแย่งย่องแย่งนะคะ พี่น้องเฮ็ดงานสบายสบายเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า คุยกันต้องแตงต้องแตงต้องแตงสองคนหยอกกันไปนะคะบ่แม่นนั่นเจ้านายก็ได้คือว่าบ้านแม่กับลูกนะคะเว้าหยอกหัวหัวม่วนนะคะเรามักให้เฮาเว้าไม่ให้เฮาหยอกนะคะ พี่น้องแต่ละมื้อก็หัวฟูนะคะ แต่ <laughs> โอ้ยพี่น้องคะ ว่าซั่นว่าผู้เพิ่นเอาดอกเดินเดินมาแล้วพี่น้องเห็นต้องนิ่งต้องนิ่งเห็นหลังบ่คะคุณยาย เก้าสิบหกปีนะคะ พี่น้อง นี่ถ้าว่าเจ้านายอีกคนหนึ่งเราลดเวลาเราสิเอาเบิดนะจ๊ะเอามากินข้าวคุยกันเว้านะแต่เราอยากคือให้อยากให้เฮาเว้าเป็นหมู่นะคะ พี่น้องกินอิ่มแล้วก็นอนเล่นอยู่โซฟานะเฮ็ดงานแล้วนะคะ ก็คือเอามาเบิ่งเล่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ว่าให้แล้วว่าก็ว่าเออตกลงฉันจะเอาเธอมาเด้อว่าซั่น มาเฮ็ดงานคุยกันต้องแดงก็คือมาเฝ้านะคะ พี่น้อง ละฮักเฮาปานลูกนะคะ พี่น้อง เพราะว่าคนเฒ่า ถ้าเจอคนเอาใจเว้านัวหัวม่วนแล้วมักหยอกฝนตกเด้อค่ะพี่น้องว่าซั่นเบิ่งหน้าต่างฝนตกนะคะ ฝนตกว่าสิพากันไปตลาดไปห้างนะคะ ก็เลยฝนตกนะพี่น้องเฮ็ดสลัดกินกันนะคะ สองคนเว้ากันน้องแนงน้องน้องมีผลไม้เอาอยากกินหยังไปห้างก็ซื้อให้เฮ็ดให้กินนะคะ พี่น้อง ฮักฮักฮักพี่น้องมันก็เว้าตอนแตนตอนแตนสิกินหยังว่าซั่นเธอสิกินหยังว่าซั่นว่าเอ้ากล้องข่อยว่าซั่นพี่น้องกลับกล้องกระแข้งเอาหัวซักหัวขวมโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อมินิถ่ายเอานะ มีข้าวโพดนะข้าวโพดกระป๋องนะคะพี่น้อง เอ้ยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยว่าซั่นเอามาบังเจ้าของเสยบ่ทันได้เบิ่งนะคะพี่น้องเออดึงออกไปแล้วว่าซั่นอันนี้ก็สิมีสลัดใส่อัน มันฝรั่งนะคะผักใส่ข้าวโพด จักหน่อยนะคะ พี่น้องเว้ากันไปคุยกันไปเว้านัวหัวมันยกๆๆๆเว้ากันหยอกกันนะจ๊ะพี่น้อง ว่าเธอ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 อัดคลิปเธอก็อัดภาษาฝรั่งเศสเด้ว่าซั่นว่าให้ฉันได้รู้นำแหน่เพื่อฉันเข้าไปเบิ่งจักว่าเธอเว้าอะหยังปะจ๊อบปะแจ๊บปะจ๊อบปะแจ๊บว่าซั่นว่าฉันก็บ่เข้าใจว่าซั่นว่า มันก็อยากให้เราแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสนำว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดสิได้แปลเป็นฝรั่งถ้าแปลแปลไปแบบเป็นอ่านเอานะพี่น้องเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ พี่น้องต้องไปถามคุณหมอเด้อค่ะถามอาจารย์ก่อนว่าซั่นว่า เราก็ต้องเลยเราก็ต้องเรียนรู้นะคะพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิไปเบิ่งทาง Google เบิ่งนะคะ เวลาเราเว้าภาษาไทยแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสนี่ค่ะพี่น้อง มันจะว่าในเวลาเราเว้ากันต๊อแต๊ต๊อแต๊เพิ่นจะได้เข้าใจยายจะเราสิได้เข้าใจนำนั่นนะ นี่นะจ๊ะพี่น้องเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดนะจ๊ะเฮ็ดทีละก็กินกันนะคะพี่น้องเหลือไว้นะคะเหลือไว้ให้เราตอนเย็นนำนะคะพี่น้อง เนี่ยเฮ็ดปลา ซื้อปลาแซลมอนมาสองชิ้นพิซซ่าชิ้นหนึ่งนะคะย้านแต่เราบ่อิ่มพี่น้องบำรุงหลายจนเป็นเบาหวาน <laughs> พี่น้องเอ้ยบำรุงข้อยหลายข้อยจนเป็นเป็นเบาหวานอยากกินหยังก็บังคับให้เรากินเด้พี่น้องย้านแต่เราอดนะ นะจ๊ะว่าซั่นว่า โอ้ยฉันบ่เฮ็ดงานบ่ซั่นคนบ่ให้อันลูกจ้างฉันบ่เคยเอาใจเท่าเธอเด้ว่าซั่นว่า ฉันรักเธอขนาดเด้ว่าซั่นว่า อันหยังกันว่าซั่นว่า อยากกินหยังกินโลดว่าซั่นหากินหยังกินโลดว่าซั่นเว้ากันต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งคุยกัน นะคะพี่น้องคะเว้าเจ้านายกับลูกจ้างเว้ากันนะคะ เพิ่นว่าเออบ่ต้องเฮ็ดหลายดอกว่าซั่นว่าเฮ็ดอันนิดๆหน่อยๆว่าซั่นมาคุยกับฉันนี่ว่าซั่นว่า ก็คุยกันไปนะคะพี่น้องปานปะนั่งเอาเงินเพิ่นซื่อๆนั่นล่ะเอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานก็ได้ งานสบายสบายนะจ๊ะพี่น้อง ก็คือว่าเราดูแลคนแก่นะคะพี่น้อง เราไปเฮ็ดงานบัดนี้ว่าเมื่อยบ่เธอว่าซั่นว่าเธอเมื่อยบ่ว่าซั่นว่าบ่บ่เมื่อยดอกว่าซั่นว่า ว่าซั่นว่าถ้าอันเพิ่นลดอันฉันสิเอาเธอเบิดเด้อว่าซั่นว่า เอาเพิ่มนะจ๊ะว่าซั่นว่าแต่เพิ่นเพิ่นผู้นี้เพิ่นเฮ็ดงานนั่นเป็นอันเป็นงานอยู่อำเภอเด้อพี่น้อง เป็นเลขาของอัน นายอำเภอเด้อค่ะพี่น้องเงินเดือนว่าซั่นว่า เอาจับหยังถ้าถ้าบ่เพิ่นบ่แน่ใจเพิ่นบ่ให้เราอั่นเบิ่งเช็กเบิ่งอันหยังเงินเราเลาเด้อเพิ่นก็ไปกดเงินสดออกมาให้เลาก็มีเด้อพี่น้อง รหัสอันบัตรอันเอ็นเอ็นธนาคารเลาก็เฮ็ดให้เราเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า เพิ่นรักเราหลายว่าซั่นรักหลาย ว่าซั่นว่าเพิ่นบ่ได้สนสนใจหยังเดะพี่น้องเพิ่นก็รักว่าเออฉันรักเธอปานลูกสาวฉันเด้อว่าซั่นว่าฉันรักเธอว่าซั่นว่า แต่ฉันรักเธอหลายเด้ว่าซั่นว่า แต่คนที่ว่าเฮ็ดกับฉันแต่ก่อนก็ฉันก็บ่เคยไว้ใจเท่าเธอเดะว่าซั่นว่า เนาะไปไสแต่ละคนเนี่ยโอ๊ยอีกคนหนึ่งก็ภาอัน เป๋อๆเปิ่นๆว่าซั่นว่าโอ๊ยอันนั้นก็ลืมอะผู้นั้นขี้หลังขี้หลงขี้ลืมนะคะเอาทิ้งไว้บ่อนหนึ่งก็ลืมอีกบ่อนหนึ่งพี่น้องเอ้ยอันนี้บัดผู้เฒ่านี่อันนี้ความจำดีนี่อีกผู้หนึ่ง แปดสิบอันนั้นอันขี้หลงๆลืมๆหั้นน่ะพี่น้อง โอ้ยยิ่งผัวเพิ่นไปนี่ยิ่งหนักกว่าเก่านะคะพี่น้องค่ะ <laughs> นินทาเจ้านาย <laughs> นินทาเจ้านายนะคะพี่น้องว่าซั่นว่าเออบ่เป็นหยังดอกนะคะพี่น้องค่ะว่าซั่นว่า เราก็เลยคุยกันมาเหยาะมาแยะปะเจาะปะแจะไปนะคะพี่น้อง บ่ได้ว่าคุยไปแล้วก็น่าฮักเบิดทุกคนนะคะเจ้านาย ฮักฮักว่าซั่น ไปให้กระปอยว่าซั่นไปเฮียก็ไปผู้เดียวก็ลืมลืมของกลับมาก็มีนะคะพี่น้องต้องแล่นไปเอามาให้อีกนะคะเอาวางไว้แล้วก็ลืมมาถึงบ้านแล้วก็มาหานะคะเอาก็ไปถามร้านใดว่าซั่นโอ้ยฉันก็ต้องหาต้องจำร้านเราได้ดีที่พี่น้องต้องจำร้านเราซื้อได้ไว้นะคะพี่น้องเราต้องจำนะคะเอาไปเอาเราสิได้ไปถูกว่าบางทีเราก็เงอะเงอะงะงะว่าซั่นว่าเออเฮ้ยพี่น้องผู้หนึ่งซื้อเอาไปลืมผู้หนึ่งไปหานะคะพี่น้องโอ้ยไผสิเก่งเท่าข่อยว่าซั่นว่า <laughs> ข่อยอยากหัวว่าซั่นว่าโอ้ย ข่อยก็ถามเขาเลาะเบิดตลาดแล้วพี่น้องเนาะตลาดสดแหม ว่าซั่นว่าเอ้ยข่อยก็เอารูปให้เขาเบิ่งเออเออเออผู้นี้นะว่าซั่นว่าลืมลืมผู้นี้นะลืมไว้นี่ว่าซั่นว่าโอ้ยว่าซั่นว่า อีใดกับแล่นไปเอานำนะคะพี่น้องไปเอากับเจ้าของของลืมของเจ้านายนะคะเพิ่นเป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะคะพี่น้อง เราก็ต้องทำใจนะคะพี่น้องค่ะเจ้านายเฮาเป็นจั่งซี้เนาะถ้าบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้เงินเดือนนะคะพี่น้องค่ะว่าซั่นว่าเอ้ย ว่าซั่นว่า น่าฮักเฮ็ดสลัด สลัดอันโตมัดนะคะพี่น้องแต่มื้อวันจันทร์นี้สิกินหยังอีกว่าซั่นหั้นหาติหาอันเว้าแนวทางกินกันไว้แล้วนะคะพี่น้องสองคนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะขอฝากไว้เด้อค่ะพี่น้องปอง